เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ผมเช่นเคยฮะ CAT ORDER เจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเองนะครับผมมาวันนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home online นะครับผมวันนี้เราจะไปเล่นตัวฆาตกรที่มีชื่อว่านายจันนั่นเองนะครับผมแล้วเป็นตัว killer ที่แบบ ต้องใช้คำว่าเล่นโคตรยาก <laughs> นะฮะเดี๋ยวเล่นโคตรยากไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวก่อนที่ไปรับชมนั้นเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของความสามารถแล้วว่า perk ที่เราจะเอาไปใช้กันก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไปชมด้วยถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณจริงฮะจาก CAT ORDER นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันหน่อยละกันนะฮะก่อนที่จะไปลุยกันนะครับผม Let's go ก็สำหรับตัวนายจันนะฮะผมได้เล่นไปแล้วนะฮะในไลฟ์นะฮะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูนะสามารถกดเข้าไปดูได้นะผมก็ได้ ทำการฝึกมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะฮะระยะเวลาหนึ่งด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> ไม่เท่าไหร่หรอกฮะก็อ่ะมาทักษะแรกฮะตวัดดาบออกไปข้างหน้าฮะหากโดนผู้มาเยือนฮะจะสร้างความเสียหาย30หน่วยฮะถ้าหากจันสามารถสังหารผู้มาเยือนโดยการลงดาบได้นะฮะจะทำให้เกิดได้รับผลสังหารโดยทันทีโดยไม่ต้องกดใช้ทักษะนะครับผมคล้ายๆว่ามันจะเป็นการตวัดดาบหนึ่งครั้งฮะแต่ว่าจะเหมือนกับปกติเราจะทำ damage ฟันปกติเนี่ยอยู่ที่15หน่วยอย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราลงดาบไปปุ๊บถ้าโดนเนี่ยจะเป็น30หน่วยทันทีฮะคือแบบอาจจะเจ็บขั้น2เลยก็ประมาณนั้นนะครับผมส่วนทักษะที่2ฮะโทสะนะครับผมเมื่อกดใช้ฮะจันจะคำรามและเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อีก50หน่วยฮะก็คือแบบโมโหแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นมาทันทีเลยประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ทักษะที่3ฮะอธิบายให้เข้าใจง่ายคือจันเนี่ยจะเป็นคนที่ตาบอดนะฮะเป็นนักรบตาบอดเนาะจะมองไม่เห็นเลยว่าข้างหน้าจะมีตัวอะไรจะเป็น survivor ตัวไหนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า เข้ามาในบริเวณหรือว่าอยู่ใกล้ๆจันเนี่ยนายจันเนี่ยจะได้ยินเสียงนะฮะจะได้เดินตามเสียงนะฮะจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยจะแบบเป็นเหมือนกับโซล่าเลยฮะแบบเป็นคลื่นเสียงแล้วเราสามารถเดินตามได้แต่ข้อเสียก็มีฮะข้อเสียนี่มีเยอะมากคือนายจันจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าด้านหน้าเนี่ย survivor จะปาอะไรมาหรือว่า survivor เนี่ยที่ไล่อยู่เนี่ยใช่ตัวที่เราจะไล่จนจบได้หรือไม่นะฮะอย่างนั้นมันจะยากตรงนี้นะฮะและถ้าเกิดว่า survivor เนี่ยเข้ามาในระยะเสียงประมาณ3คนขึ้นไปเนี่ยเราจะแยกไม่ออกแล้วว่าเขาไปที่ไหนแล้วถ้าเกิดว่า survivor นั้นเข้าตู้ไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบเลยทีเดียวนะฮะค่อนข้างที่จะเล่นยากเลยทีเดียวสำหรับตัว killer ตัวนี้แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ท้าทายนะฮะมันต้องใช้แบบจิตไงอะจิตความรู้สึกจริงๆนะฮะเดี๋ยวจะพาไปเล่นแล้วก็พาไปดูด้วยกันแล้วครับผมส่วนทักษะที่ผมจะเอาไปนะผมคิดว่า พังกำแพงก็น่าสนใจนะฮะติดพังกำแพงเนาะแล้วก็ทักษะที่2ครับเมื่อผู้มาเยือนอยู่ในระยะ10เมตรฮะจะแจ้งเตือนตำแหน่งไปด้วยนะฮะเราจะได้แจ้งเตือนตำแหน่งไปด้วยว่าเขาอยู่ในบริเวณของเราหรือเปล่า ส่วนทักษะที่3เนี่ยจะลดระยะเสียงหัวใจเหลือ8เมตรคือเขาจะได้ยินเสียงหัวใจเราสั้นลงนั่นเองนะฮะซึ่งผมไม่มั่นใจว่าในเซตเนี้ยมันจะดีมากขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวต้องไปดูในเกมแล้วกันเนาะเพราะว่าผมก็พอที่จะเล่นมาก็น่าจันก็น่าจะประมาณนี้เพราะว่านายจันเนี่ยเป็นคนที่แบบพัง item ช้ามากหรือว่าพังกำแพงช้ามากเราต้องเอาพวกนี้ไปนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงยังไงก็ฝากด้วยนะกันนะครับผมไป let's go โอเคฮะท่านผู้ชมมาด่านป่ากงกลางฮะได้ป่ากงกลางด้วยอ่ะมาดูกันดีกว่าฮะว่านายจันเนี่ยจะเก็บ4หมี่เกี๊ยวได้ไหมนะฮะผมจะพยายามเล่นให้เร็วที่สุดนะฮะเพราะว่านายจันเนี่ยจะมองไม่เห็นเลยว่าข้างหน้าเป็นตัวอะไรเห็นไหมมันจะมืดๆแบบนี้นะครับผมจอท่านผู้ชมไม่ได้เสียหรอกแต่มันจะมืดๆอย่างนี้แต่เราจะได้ยินเสียงเห็นไหมมันสามารถไล่ได้เลยก็ได้นะแต่แบบผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยพัง object ไปก่อนนะฮะเพราะว่านายจันเนี่ยแบบโจมตีช้ามากนะฮะ โอเค เราจะมองไม่เห็นเลยนะว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้างเพราะฉะนั้นเราต้องพังพวกประตูพวกอะไรไปก่อน อ่ะ จะได้เล่นง่ายขึ้น นะฮะ ตอนนี้ให้เขาไล่ขึ้นไปก่อนผมว่าน่าจะตึงอยู่เพราะว่ามีไอชา2แล้วก็มีพ่อหนุ่มที่แบบสามารถปา item ได้ด้วยนะฮะ อยู่หน้าแล้วฮะ ถ้าเจอก็ไล่ได้นะ เจออะ น้อง เรามี skill R ที่แบบ ฟันไม่โดนเห็นไหม ฟันช้าอยู่นะฮะ มีอยู่2คน แต่ข้อดีคือมันโจมตีแบบว่างฮะว่าง โอเคมันลงไปละ โดนหนึ่งฮะไอชา มองไม่ชัดนะฮะ ถ้าเกิดว่าเลือกชื่อผิดต้องขออภัยด้วย ไอชาเสื้อแดง โอเค จังหวะนี้ผมไล่เลยไม่รู้ว่าเขาจะลงโอ่งไหม ถ้าไล่ต้องไล่ให้จบฮะ เพราะว่าถ้าไล่ไม่จบนี่หยาบแน่นอน ไอชา เอ้าหาย เอ้าเข้าตู้เหรอ นี่ไง ที่ผมบอกอ่ะโดนนะ1แผล2แผลละเจ็บขั้น2เจ็บขั้น2ผมไม่น่าจะลงดาบได้ฮะลงดาบมันยากอยู่ ลงหลุมไปละโอเค ออกทางไหนเนี่ย โอเคแผลลึกแผลลึก แผลลึกแผลลึก โอเคได้ตัวหนึ่งฮะโอ้โหได้ลำอยู่ได้ลำอยู่ โอเค ได้ลำก่อนตัวแรกครับมา ด้านล่างเหมือนจะมีนะ เห็นไหมระยะไกลเราจะมองไม่เห็นนะ ผมจะพังไปก่อน โอเค เล่นด้านล่างด่านนี้เล่นยากฮะเพราะมันหนืด มีตัวที่เปิดกล่องอยู่นี่ไปไหนละ ออกไปนู่นละโอเค อ่ะมานพไอคนนี้อันตรายฮะมันปาของได้ต้องรีบเก็บก่อน เก็บได้เก็บเลยนะฮะ Survivor ถ้าเล่นได้ฮะ ไปทางนู้นแล้วฮะเราเบ่งไล่ได้ไหม ไปไกลอยู่นะ ขึ้นมานี่ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ยอุ้ยปลาไม่โดนโอเค ได้อยู่ได้อยู่ปลามาแล้วโอเคนะเห็นไหม หลบยากอยู่นะท่านผู้ชมฮะมันปาได้2 3ทีแล้วเหรอเฮ้ยตอนนั้นผมเห็นมันปาแล้วทีนึงไม่ใช่เหรอวะ ลงโอ่งมะไม่ลงเหรอ เขายังไม่ชุบไอชาเสื้อแดงขึ้นมานะฮะ ไอชาเสื้อแดง มีอาวุธด้วย โอเค ไม่โดน ต้องรอแบบ ลงดาบโอเค ลงดาบไปหนึ่งทีแล้วสวย สวยสวยสวยลงดาบหนึ่งที สวยอยู่สวยอยู่จังหวะนี้ไล่ต่อเลยเขาน่าจะขึ้นด้านบนนะ ขึ้นด้านบนแน่นอนด้านบนมีโอ่งเพื่อนเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ มีโอ่งแล้วก็มีโดดอยู่สองที่แยกแล้วฮะ มีตัวหนึ่งขึ้นไปด้านบน แล้วก็ลงด้านล่างไปแล้ว อ๋อใช่ด้วยตัวนี้ผมไล่ถูก โอเค ผมมีสตันนะฮะต้องยอมจริงๆ โอเค กันได้เขาจะไปอีกรอบปะ ทางแคบนะเขาน่าจะไปอีกรอบ เขียนน่าจะไปโผล่นู้น โอ้ผมผิดทาง จำทางผิด ขึ้นไปด้านบน ขึ้นไปด้านบน นี่แหละครับที่ผมบอกว่ามันจะไม่เห็นว่ามันอะไรจะลอยมา <laughs> แต่เล่นยากอยู่แต่ก็ถือว่าเล่นสนุกนะฮะไล่สนุกอยู่ ต้องพยายามสังเกตดีๆไล่ให้จบฮะท่านผู้ชมฮะ ไล่ให้มันจบ อย่าไปยอมไอ้พวกนี้ โดดปะ ไม่โดดด้วย ลีลาลีลาไง โอเค เครื่องแรกมาละ เครื่องแรกมาละ แล้วมีพยันด้วยไงจังหวะนี้มีพยันด้วยไง เขาจะไม่มีเวลาเอ้า แล้วไอชามาเต้นฮิวเลยตรงนี้ แล้วไอชามาเต้นฮิวเลยตรงนี้ท่านผู้ชม นี่แหละนี่แหละที่ผมกลัวเจอตีตึงอีกแล้ว วิ่งเร็วด้วยผมต้องรีบเก็บฮะเก็บเขาให้ได้ก่อนเลยคนนี้ อันตรายมากสตันแบบรัวๆจังหวะนี้ ถ้าเป็นไม่ได้ถ้าใครเล่นอาจารย์นะฮะต้องรีบฆ่าคนที่แบบสามารถ เคลียร์ item ได้ โอเคสองเครื่องแล้วเหรอ สองเครื่องสองแผลโอเค หยาบนะฮะ ต้นเกมจะหยาบมากท่านผู้ชม มองไม่ชัดละจังหวะนี้มองยากแล้วฮะมองยากแล้ว มองเทมมองแล้วจังหวะนี้ โอเคผมจะพยายามไล่ถึงที่สุด สองเครื่อง แล้วก็สวดต่อหน้าเลยเหรอ เฮ้ย เดินไปไหนละ แล้วเกินกลัวตายเนี่ย กลัวตายแล้วก็วิ่งยาวเลยเพื่อน เอาดิเอาดิเอาดิ มีอีกไหม จะปาอะไรมาได้อีก โอ้โหซ้อนมันซ้อนท่านผู้ชมมันซ้อน <laughs> ผมโดดตาม ไม่ทัน โอเค มันยังจะปามาอีกไหม ลงโอ่งไปแล้ว แล้วก็จุกยับยับเลย เฮ้ยไม่โดน ปาไปอีกไหม เอเนจีป่ะน่ะ ไม่โดนได้ไง ใกล้ขนาดนี้โอ้โห ไม่โดนได้ไงถามจริงแล้วนี่ทำไมเมื่อกี้ผมฟันไอชาไม่โดน <laughs> ไอชาอยากเล่นเหรอ เฮ้ยฟูเพื่อนเกิน มันอาจจะผิดที่ผมไล่ตัวเดียวก็ได้ฮะแต่ผมต้องไล่ฮะเพราะว่าไอคนนี้มันอันตรายถ้าเกิดว่าเก็บมันได้แล้วให้มันแบบนี่ไง แล้วหลบไม่ได้ไงไม่รู้ว่ามันปาอะไรมา แล้วมันเข้าตู้ มันจะลุมผมแน่นอนจังหวะเนี้ย ไม่โดน ไม่โดนได้ไงวะ เอามาดิมาดิ มาดิ มาดิอันนี้ไม่ต้องเกิดอันนี้ไม่ต้องเกิด อันนี้ไม่ต้องเกิดไอชาก็ไม่ต้องเล่น ไอชาเหลือชีวิตเดียวไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องฮิวฮะไอคนนั้นอ่ะย้ายมันฮิวย้ายมันฮิวย้ายมันฮิว ย้ายมันฮิวย้ายมันเล่น ขออีกแผลนึงอ่ะขออีกแผลนึง ไปดูละมันขึ้นไปดูละมันจะโดดปะ ยังโดดได้อีกเหรอ ยังโดดได้อีกเพื่อน คนเหล่านี้มันไม่ชอบออกท่านผู้ชมคนเหล่านี้มันไม่ชอบออกเฮ้ย แล้วเท้าใครเยอะแยะวะน่ะ ซ้ายหรือขวาวะไม่ใช่ทางนี้ ลงดาบโอเค โอเคไม่ต้องเล่นไอ้นี่ไม่ต้องเล่นผมดักเลยผมดักเลยดักเลยเอาปะล่ะ มันต้องมีคนมาเก็บท่านผู้ชมแต่ผมมองไม่เห็น ไอชาแล้วหนึ่งไอชาแล้วหนึ่งมาดิมาดิมาไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น มีตัวอยู่บนไอชาโอเค ดักดัก เก็บหนึ่งได้ผมไม่สน <laughs> ผมมันเล่นยากผมรู้ ผมรู้ผมรู้จังหวะนี้ต้องเข้ามาเทรดแล้ว ไอชาอุ้ยมันทำไมมันปาดไม่โดนวะ มันปาดไม่โดนไอคนนี้ ไอคนนี้ก็เกิน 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 วิ่งวิ่งวิ่งถ้าขอออกประตูได้นี่สวยเลย บอกนะมันต้องเทรดกันนะท่านผู้ชม เมื่อกี้มันขึ้นไปนู่นนะท่านผู้ชม น่าจะไปชุบน่าจะรอชุบลงล่างไปแล้ว ลงล่างไปแล้ว เอามันเกิดมา ย้ำผมต้องย้ำท่านผู้ชมจังหวะนี้ผมต้องย้ำ บอกให้ย้ำให้เธอฟังฉัน บอกให้ย้ำสักอีกสักครั้ง มันต้องมีคนมารักแล้วล่ะมันต้องมีคนมารักแล้วล่ะจังหวะเนี้ย มันต้องมีคนรักแล้ว อยู่ไหน มุดมุดดิมุดดิเออมุดดิ มุดดิมุดดิตามสุด มุดดิตามสุด โอ้โห เมื่อกี้กำลังจะฟันแล้วยิงเมื่อกี้กำลังจะฟันแล้วเมื่อกี้ กลัวกลัวจังหวะนี้กลัวแล้วเพื่อน มันมีประตูมากั้นได้ยังไงถามจริงๆมันมีประตูมากั้นได้ไง แล้วมันไม่ไปแล้วมันไม่เดินมันไม่เดิน มันไม่เดินเราเดินไปหา อะไรอะไรใครอยู่นี้ไอชาเหรอ แต่เมื่อกี้ไปทางนี้นี่ ไปไหนละ ใคร หาของเหรอหาของเหรอ เล่นดีจริงๆ ปลาดีจริงของเนี่ย ชอบจังเลยไปทางไหน เอาไม่ไปด้วยเป็นไงล่ะ มาผมตามสุดไม่ต้องเล่น เก็บหนึ่งได้ผมบอกเลยเก็บหนึ่งได้ตายไปซะไอ้น้อง เฮ้ย เอ้ยแขน ไอ้คนนี้มันอยู่ข้างหลังนี่ใครเนี่ย ไอ้คนที่มันอยู่ข้างหลังผมนี่ใครเนี่ย ตรงนี้มันมีได้สายสิญจน์นะ ไอ้คนที่มันอยู่ข้างหลังผมนี่ใครเนี่ย เนี่ยที่เดินเหยาะแยะเหยาะแยะอยู่หน้าเนี่ย ใครวะ ไอชาอุ้ยไม่โดน ไม่โดนได้ไง <laughs> โอ้ยเริ่มเจ็บละเริ่มเจ็บละจังหวะนี้เริ่มเจ็บละ ตามจริงไม่ควรไล่นะฮะตามจริงไม่ควรไล่ เพราะเรามองไม่เห็นว่าข้างหน้าจะมีอะไร ต้องให้เขามาหาเราเอง สายสิญจน์มะไม่มีนะ เด็กนักเรียนคนนี้มันโดนเราอยู่ด้วยวะ โอเคมองไม่เห็นผมมองไม่เห็นฮะจังหวะนี้ผมมองไม่เห็น จังหวะนี้ผมจะฟัน ลงตามไปเลยมา ดิ มาไหมมาไหม ขึ้นจังหวะนี้ขึ้นไล่ ขึ้นไล่เลยมีใครซ้อนไหมเนี่ยเปิดโกะไว้ก่อนเลย ลงดาบไม่โดนได้ยังไง แผลสองจะไปไหนจะไปไหน แผลสอง มีคนตามข้างหลัง โอเคไล่ได้อยู่ไล่ได้อยู่ ไล่ต้องไล่สุด ไล่ต้องไล่สุด แล้วมันหนืดไงจังหวะนี้มันหนืดไง ท่านผู้ชม โอ้โหไอชายอมใจจริงๆมานี่ดิ โอ้โห ลำเลย ลำเลยไอชามานี่มานี่ ไอพวกนี้มันไม่ยอมออกกันหรอกนะผู้ชม เชื่อผมดิอยู่บนอยู่บนมาสองนะไอชาเลิกเล่นไอชาเลิกเล่นไป <laughs> แน่จริงจะออก ออกทำไม <laughs> แม่กำลังมันเลย ออกกันหมดเลยนะโอ้โห โอเคผมถือว่าได้อยู่ได้อยู่นะฮะถึงจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ก็ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่นะฮะได้ลำไปตัวหนึ่งอยู่นะฮะ เก็บสองนะผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นยาก <laughs> เล่นยากแต่ก็เล่นสนุกนะถ้าเกิดแบบไล่ดีๆแล้วฟังเสียงดีๆเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคเลยนะฮะสำหรับตัวนายจัน นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมแถมให้อีกเกมแล้วกันเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน perk สักหน่อยแล้วกันนะผมรู้สึกว่ามัน จะขัดๆนิดหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน perk หน่อยแล้วกันนะผม perk ที่ผมจะเอาไปก็เป็นหมวกเกราะฮะมีโอกาสที่จะติดสถานะมึนงง 33% นะครับผมและถัดมาก็จะเป็น After Shock นะฮะเมื่อทักษะพร้อมใช้งานจะโจมตีนะฮะเมื่อปลดอาวุธนะครับผมปลดอาวุธของ Survivor นะครับผมแล้วก็สังหารนะฮะเราก็จะได้เห็นออร่าของผู้มาเยือนด้วยนะครับผมไปอีกตาหนึ่งแล้วกันนะผมแถมให้นะผม ว่าจะเก็บสีสักหน่อยก็ไม่ได้นะเดี๋ยวไปดูกันในเกมอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะผมไป โอเคฮะมา High Speed ฮะด่านที่2ด่านนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะหวังว่าจะ ไม่เจอที่ตึงเท่าไหร่ <laughs> โอเคไปลุยกันดีกว่าฮะเช่นเคยฮะเราต้อง ทำลายพวกกำแพงก่อนเพราะนายจันค่อนข้างที่จะช้าในเรื่องทำลายกำแพงจริง อ่ะ ให้เขาพยายามเปิดหาของไปก่อนมีลุงยามนะฮะ ลุงยามด้วยแล้วก็ ที่สี่โอเคผมจะเล่นแบบ จังจริงแล้วก็จริงหนังนะฮะ <laughs> จังจริงแล้วก็ติงหนังไว้สั้นโอเคเราจะรีบทำลายของก่อน ก่อนที่ skill เราจะ cooldown เสร็จ ทำลายไปเยอะก่อนนะฮะเราจะได้เล่นง่ายๆขึ้น ตรงนี้มีคนอยู่นะฮะด้านล่างด้านล่างหรือบนไม่รู้นะ โอเคทำลายไปก่อน มีคนอยู่ตรงนี้ฮะ ด้านหน้าเราไม่มั่นใจลงล่างดีกว่า ตรงนี้ทำลายได้โอเค ตรงนี้ทำลายได้ด้านหน้าเรามีคนอยู่คนหนึ่ง อ่ะลงมาแล้วแขวนหนึ่งฮะ ทำลายไปก่อนแล้วกัน โอเคมาผมพร้อมละ ได้เวลาไล่แล้วฮะมีคนอยู่ลานกว้างคนหนึ่งฮะวิ่งอยู่ โอเค ไปเลย ตรงนี้ โอเคหนึ่งแผล วิ่งมาชนเองนะน่ะ วิ่งมาชนเองนะน่ะเราสามารถ วิ่งชิปชาร์จแล้วก็ใช้ skill R ได้ฮะแต่แบบว่าเขาจะตวัดช้านิดนึงผมว่า มันค่อนข้างจะไม่ค่อยที่จะ เหมาะที่จะใช้เท่าไหร่ฮะ แล้วก็ อ่ะโอเคลุงยามโดนแผลลึกไป อ้าวผมไล่ลุงยามต่อได้นะ เพราะว่าลุงยามโดนแผลลึก มีคนอยู่เต็มไปหมดเลยฮะด้านล่างก็มี ตรงนี้เราพังไปแล้วฮะเหลือประตูแรกที่เรายังไม่ได้พังโอเค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาปิดแล้วก็พังไปเลยแล้วกันนะฮะเขาน่าจะโดดนะผมว่า โดดตามได้อยู่ โอเค ตีตอนนี้ไม่เท่าไหร่ฮะลุงยามอยู่ข้างในโอเค ลุงยามอยู่ข้างใน โอเคกระจายทั่วถึงโอ้กระจายแบบนี้ไม่ค่อยดีนะฮะ ถ้าเล่นต้องเล่นเป็นตัวไป ซ้ำได้ซ้ำ มีอยู่สองรอยโดดล่างหนึ่ง ลงบันไดหนึ่ง โอเค วิ่งตรงไปนู่นเลยฮะ น่าจะออกนอกไปแล้ว โอเค ผมจะไม่ฟันฮะเมื่อกี้ผมไม่ฟันจังหวะอย่างเงี้ย ไม่โดนได้ไง ไม่โดนได้ไงครับ แล้วกำอะไรอยู่ในมือฮัลโหล โอเค เข้าไปข้างในละ ตรงนี้เราฟันไปแล้วใช่ไหม โอเคเราทำลายไปแล้วฮะ ขึ้นข้างบน ตัวนี้ไม่ใช่ลุงยามนี่หว่า ไม่โดดรูเหรอ โอเคมีน้ำมนต์ วิ่งไปนู่น โอเค อีก2แผล ไล่อยู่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 ไล่ได้ไล่ได้แค่ทำได้ ออกซ้าย ขึ้นข้างบนโอเค ต้องตามเสียง โดดปะโดดได้อีกเหรอ เฮ้ย ไม่ได้โดดนี่หว่าหายเวละ มันมองไม่เห็นนะอยู่ข้างบนอยู่เมื่อกี้ ตรงนี้ตรงนี้ยังอยู่ฮะ ตัวอะไรวะ มันโดดไม่ได้ใช่ไหม โอเค เครื่องแรกมาแล้วอะแต่คนแรกยังไม่มาเลย โอเค พยันด้วย ผ้ายันด้วย ผ้ายันด้วย เฮ้ยอะไรวะน่ะ มุด โอเค หาคนแรกก่อนตอนนี้หาคนแรกก่อนฮะ ต้องหาคนแรกให้ได้ก่อน ออกไปนู่นออกไปข้างนอก มันก็ชาร์จมันก็ไม่ได้วิ่งเร็วอะไรขนาดนั้นนะท่านผู้ชม แต่มันพอไล่ได้อยู่แต่แบบ ถ้าเกิดว่าหมด โอเค ออกไปนู้น มองไม่เห็นละ จังหวะที่มองโอ้โห2เครื่อง แล้วยังไม่ได้สักคนตาที่ผมโดนลุมแน่นอน มั่นใจ มันไม่เหมือนกับเล่นหมาป่านะฮะ มันไม่เหมือนกับเล่นหมาป่าหรือว่าเล่นพวก Survivor ตัวอื่น Killer ตัวอื่นมันยังพอเล่นได้ ยังพอมองทางเดาทางออกว่าเขาจะไปทางไหนอยู่นะ แต่นี่มองไม่ออกเลยฮะ เราได้แต่เสียง เหมือนมีคนเดินตามปะแต่ไม่มีหรอก โอเค ไปไหนละ ไปตรงนู้นเหรอ เล่นยาก ขึ้นบนบนขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ยังจะโดดได้อีกเหรอเนี่ย โอ้3เครื่องซวยแล้ว ซวยแล้วท่านผู้ชมซวยแล้วซวยจริง แย่ละแย่ละ เฮ้ย สอยแผลลึก มันจะลุมผม ถ้าเล่นในที่แคบไม่โดนได้ไง ถามจริง เล่นในที่แคบแล้วกัน เขาน่าจะขึ้นมาเก็บผมท่านผู้ชม ผมว่าเขาน่าจะขึ้นมาเก็บผม ขอเดาทางไว้ก่อนแล้วกัน ทางนี้เก็บใครไม่ได้เลยวะมีแต่คนสุขภาพดีนั่นเลย เล่นยากเล่นยากเล่นยาก เล่นยากและอยากเล่นโอ้โหมันเหลี่ยม โอ้โหมันเหลี่ยมจัดเลย มันเหลี่ยมลงดาบก็ไม่โดน ลงดาบก็โดนมืนอีกมืนอีกมืนอีกออกมานอกออกมานอกมานอกมานอกมา มานอกมา มานอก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  โอ้ยหลังเข้าหลังเข้าได้ไงมาจากไหนเยอะแยะไปหมด อย่าเข้ามาอย่านะเว้ย อย่านะเว้ย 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 กลัวดิ กลัวแผลลึกป่ะ กลัวแผลลึกป่ะล่ะ โอ้ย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  โอ้ยรัวๆเลยจังหวะนี้ รัวๆเลยรัวๆเลยได้ทีเอาใหญ่เลยนะ ได้ทีเอาใหญ่เลยนะได้ทีเอาใหญ่เลยนะ โอ้โหเกิน เกินไป ฟันไม่โดนได้ไง ฟันไม่โดนได้ไงหือ จ้า จะตายแล้ว <laughs> โดนแล้วจะโดนแล้ว ไปไหนวะ อยู่นู่นอยู่นู่น อยู่ในรูอยู่ในรู อีกทีนึงเราก็ไปแล้วเนี่ย อีกทีนึงผมก็ไปหวันแล้ว โอ้โหแผลลึกก็ไม่โดน อยากจะไปเล่นตัวอื่นมากเลย <laughs> เอามาดิมาดิ เดาเหตุการณ์ล่วงหน้ามันมีสายสิญจน์เนี่ยมีสายสิญจน์ไง มีสายสิญจน์ไง มานี่มานี่มานี่คนนั้นอะ มีคนตามหลังมาแน่นอนเลยปะ คนตามหลังมาแน่นอนเลยฮะ แล้วโดดด้วยอะไม่โดดครับลงไปแล้วโลนแน่ มีคนอยู่หน้ามาเนี่ย มีใครอยู่หน้ามาเนี่ย แล้วสุขภาพดีกันหมดเลยเหรอ แล้วก็เกินไปบางทีอะ แล้วก็เกินไปมีคนดักมาเนี่ย มีคนวิ่งมาข้างนอกเมื่อกี้ มีคนวิ่งมาข้างนอกเมื่อกี้ใครวะ ใครมันวิ่งมาข้างนอกวะ ไม่โดนได้ไงวะ ท่านผู้ชมนี่แหละฮะผมต้องบอกว่ามันเล่นยากนะโมโหลุงจันโมโหเลยไม่ได้ลำเลยเห็นไหมโอ้โหลำไม่ออกเลยตานี้จริง ยาก <laughs> โอเคฮะหวังว่าจะถูกใจแล้วกันนะยังไงก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆฮะที่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะเพราะว่าฝนตกหนักมากจริงนะฮะฝนตกเราเพิ่งหยุดด้วยนะฮะผมก็เลยแบบ หาคลิปอื่นแล้วกันนะฮะให้มาท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมอ่ะวันนี้ไงก็ขอบคุณมากฮะที่เข้ามารับชมไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีทุกท่านครับผมบ๊ายบายจ้า